ณิชา Two Way Perfect Powder แป้งพัฟผสมรองพื้นสูตรเฉพาะ เนื้อสัมผัสบางเบา ปรับสภาพผิวให้เรียบเนียน ช่วยปกปิดได้ดีเยี่ยมค่ะ จะมีทั้งหมด 3 เฉดสีด้วยกัน ด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะบำรุงแล้วก็กันแดดไปในตัวด้วยค่ะ ตัวถัดมาครีมรองพื้นสูตรบางเบาเนื้อ silky เนื้อสัมผัสของเขานุ่มรื่น เกลี่ยง่ายสบายผิวค่ะ จะช่วยทำให้ผิวดูเรียบเนียน อย่างเป็นธรรมชาติ และป้องกันผิวจากแสงแดดค่ะ มีทั้งหมด 3 เฉดสีเช่นกันค่ะ มาลองใช้กันค่ะ เฟิร์สใช้เป็นเบอร์ 02 นะคะ เนื้อรองพื้นคือเกลี่ยง่ายมากจริงๆค่ะทุกคน สามารถใช้มือเกลี่ยได้เลย เขาจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้านะคะ แล้วก็ปกปิดได้ดีมากๆค่ะ และ finish look ของตัวรองพื้นเขานะคะ จะให้งานผิวที่ดูสวยไม่ดูหนาเกินไปด้วยค่ะ เห็นไหมคะ รอยดำๆหายไปหมดแล้ว รองพื้นเขาดีจริงๆค่ะ มาลงแป้งกัน ใช้เป็น C02 ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตัวแป้งเนี่ยเป็นแป้งผสมรองพื้นสูตรเฉพาะเลย เนื้อสัมผัสบางเบา ที่พิเศษก็คือเขาช่วยเบลอรูขุมขน ช่วยอำพรางริ้วรอยบนผิวได้ดีเลยค่ะ เห็นปกปิดดีๆแบบนี้เนี่ยเขาเป็น soft focus นะคะ คือจะให้ความรู้สึกที่สบายผิว ดูเป็นธรรมชาติ และเรียบเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ต่อมาใช้ C03 เป็น contour นะคะ finish look เรียบร้อยค่ะ ผิวดูสวยขึ้นมาก ซูมดูใกล้ๆเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นรูขุมขนเลยค่ะ และจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเขากันน้ำกันเหงื่อได้ดีมาก ไม่มีคราบแป้งออกมาเลยค่ะทุกคน finish ผิวสวยอย่างเป็นธรรมชาติ กันน้ำกันเหงื่อได้จริง ไม่เป็นคราบระหว่างวัน รองพื้นและแป้งแบรนด์ณิชาเลยค่ะ